ในราตรีหนึ่ง ข้าพเจ้าได้เห็นนิมิต เป็นหินมหึมารูปร่างดังงูใหญ่ คาบหัวต่อหางกันเป็นวงซ้ำไปไม่สิ้นสุด เหมือนสังสารวัฏที่หมุนเวียน กำเนิดและดับ โดยไม่มีต้น และไม่มีปลาย ท่ามกลางหินนั้น มีอุโมงค์ลึกทอดยาวไปสุดสายตา คล้ายร่องรอยจากการเลื้อยผ่านของงู และข้าพเจ้ารับรู้ได้อย่างประหลาด ว่าความเงียบภายในนั้น สื่อสารได้ มิใช่ด้วยถ้อยคำแต่ด้วยธรรมชาติแห่งการรู้ เสียงหนึ่งในใจกล่าวว่า ทุกสรรพสิ่งมีอยู่แล้วเกิดขึ้นอยู่แล้ว โดยไม่ต้องอาศัยความเชื่อหรือความสงสัยของใคร ไม่ว่าตำนาน เรื่องเล่าหรืออารยธรรมที่สาบสูญ ล้วนดำเนินไปตามเหตุแห่งธรรม มิใช่เพราะมีผู้สร้าง แต่เพราะธรรมชาติเป็นผู้ให้กำเนิดเอง ดังนั้นจึงพึงถอยกลับมาจากอดีต อย่าย้อนรอยไปจนสุดทาง เพราะแม้จะตามรอยไปถึงที่สุด ย่อมพบเพียงความว่างจากธรรมชาติ อยู่กับปัจจุบันตรงหน้าเถิด เพราะปัจจุบันคือที่ซึ่งสรรพสิ่งปรากฏโดยธรรม ที่ซึ่งศรัทธาอุบัติขึ้นเอง เมื่อใจรู้ว่ามีผู้มาก่อนเรา ผู้ส่งต่อแสงแห่งความเข้าใจให้เดินตาม ข้าพเจ้ารู้ในขณะนั้นว่า เราไม่ใช่ผู้แรก ไม่ใช่ต้นกำเนิดของสิ่งใด แต่เป็นผู้ที่เกิดระหว่างความจริงทั้งสอง ระหว่างสิ่งที่เป็นรูป และสิ่งที่เป็นว่าง ผู้ทำหน้าที่แปลสารของธรรมชาติ ให้แก่ผู้ที่ยังสงสัย เพื่อคลายเหตุปัจจัยแห่งตน จนกว่าจะถึงวันที่ไร้ผู้ถามไร้ผู้ตอบ เหลือเพียงธรรมชาติแห่งการรับรู้ ที่ได้ประจักษ์กับตนเอง ถึงต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง ว่าทั้งหมดล้วนเกิดจากสิ่งก่อนหน้า และเมื่อพยายามมองไปให้ถึงที่สุด แม้สุดในสายตา แต่ในสายธรรม ยังมีชั้นของความเป็นธรรมชาติผู้ให้กำเนิด ที่ละเอียดเกินจะเห็นด้วยดวงตา สุดท้าย ข้าพเจ้าจึงเข้าใจว่า ทุกสิ่งย่อมเริ่มต้นและสิ้นสุดที่ธรรมชาติ ไม่ว่ากำเนิดมาจากสิ่งใด ย่อมเป็นไปและดับลงโดยธรรม เป็นเช่นนั้นหนอ โดยธรรม ไม่เพิ่ม ไม่ลด ดุจพระธรรมวินัย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว 84,000 พระธรรมขันธ์ ล้วนเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นจริง ไม่ต้องเพิ่มเติมสิ่งใด และไม่อาจตัดทอนสิ่งใด เพราะธรรมทั้งหลายล้วนเป็นธรรมอยู่แล้ว แม้ไม่ต้องมีผู้แสดงมันก็เป็นเช่นนั้นเอง เหมือนแสงที่ส่องแม้ไม่มีผู้ถือคบ ความสว่างก็ยังเป็นสว่าง สิ่งใดเกิดแล้วย่อมปรากฏ สิ่งใดดับแล้วย่อมปรากฏในความว่าง ไม่ใช่ความว่างแห่งความไม่มี แต่เป็นความว่างที่มีความไม่มีประมาณ คือความไม่จำกัดไม่ขอบเขต ว่างจากตัวเราว่างจากสิ่งอื่น ว่างจากความยึดมั่นทั้งปวง ในความว่างนั้นเอง ธรรมชาติทั้งปวงย่อมปรากฏอย่างที่มันเป็น ไม่มีผู้เกิดไม่มีผู้ดับ มีแต่การเป็นไปของเหตุปัจจัย ที่ดำเนินอยู่โดยธรรม ดังนั้น ผู้ใดเห็นความว่างย่อมเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมย่อมเห็นพระตถาคต เพราะพระธรรมวินัยที่ทรงบัญญัติไว้นั้น ไม่ใช่เพียงถ้อยคำ แต่คือกระแสแห่งตถตา ที่ชี้ให้เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ของทุกสิ่ง